การหลอมโลหะเงินด้วยที่เป่าไฟ นำเงินที่หลอมแล้วเทใส่รางโลหะตามขนาดของเงินที่ต้องการนำมาทำเครื่องประดับเช่น หากนำมาตีเป็นแผ่นใหญ่ ก็เทลงรางที่มีช่องขนาดใหญ่ หากต้องการนำมาดึงลวดเป็นแหวนก็เทลงในรางที่มีขนาดช่องเล็กขนาดต่างๆเพื่อให้เย็นตัวตามขนาดที่ต้องการ นำเงินที่เย็นตัวแข็งเป็นแท่งผ่านเครื่องรีดโลหะให้เป็นแผ่นแบนตามขนาดความหนาที่ต้องการ กรณีที่ต้องใช้โลหะขดล้อมหรือทำเป็นห่วงต่างหู หรือทำวงแหวนหรือสร้อยคอ ให้นำโลหะมาผ่านเครื่องรีดโลหะเป็นแท่งก่อนนำมาดึงลวด ใช้แท่งโลหะเงินกลมที่ผ่านเครื่องรีดและดึงลวดมาใช้โฟดอมหัวเป็นเม็ดมะยม เซาะเป็นร่องเพื่อทำเป็นก้านสร้อยคอ นำเงินที่ผ่านการรีดเป็นแผ่นมาวาดรูปตามลวดลายที่กำหนดในแบบ เลื่อยตามแนวที่วาดไว้ และนำโลหะเงินมาตีโอเป็นทรงกลมโค้ง ให้เป็นกลีบดอกไม้และใบไม้บนลูกเต๋าโลหะที่มีร่องทรงกลมขนาดต่างๆ นำส่วนของดอกไม้และใบไม้มาเชื่อมต่อกับสร้อยคอ เลื่อยฉลุลวดลายตรงกลางของดอกไม้ นำลวดเงินมาทำเป็นห่วงคล้องเพื่อเชื่อมต่อก้านสร้อยคอและส่วนของสร้อยคอที่มีใบไม้ เจาะรูก้านสร้อยคอ ใช้ลวดสอดคล้องเข้าไปในรูที่เจาะไว้ เชื่อมต่อโดยใช้น้ำประสานและโลหะประสาน ส่วนก้านสร้อยคอและส่วนใบไม้ ขยับดูความเรียบร้อยของการเชื่อม และขัดตกแต่งบริเวณที่เชื่อมไว้ให้เรียบร้อย ด้วยตะไบและโฟดอม ล้างชิ้นงานด้วยน้ำสารส้มต้มและล้างน้ำ ใช้โฟดอมที่พันกระดาษทรายขัดตกแต่งชิ้นงาน การทำต่างหูและแหวนใช้วิธีขึ้นตัวเรือนดอกไม้และใบไม้เช่นเดียวกันกับการทำสร้อยคอ